สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่องสบายสบายตามใจฉันนะคะ วันนี้ป้าพรมาเที่ยวสวนบ้านเพื่อนเขาชอบต้นไม้มากเลยนะคะป้าพรก็เลย โอ้โหมันเยอะมากเห็นแล้วสวยมากเลย ก็เลยเก็บภาพสวยๆต้นไม้สวยๆมาฝากนะคะยิ่งตอนนี้นะคะกระแสบอนสี มาแรงนะคะบ้านพี่เขาก็บอนสีเยอะเหมือนกันนะคุณผู้ชมนี่ ไม่ใช่น้อยเลยนะคะ ใครอยากได้ต้นไหน <laughs> แต่ว่าพี่เขาไม่ขาย <laughs> ก็สวยๆทั้งนั้นเลยค่ะคุณผู้ชมเก็บต้นไม้สวยๆนะคะถ้าเกิดใครชอบ ก็ดูคลิปนี้ไปเพลินๆนะคะ ดูคลิปนี้ไปก่อนเพลินๆเลยนะคะคุณผู้ชม ก็มีหลายสีหลายแบบให้เลือกเลยนะคะ อันนั้นใบใหญ่มาก อันนั้นใบใหญ่เลยค่ะ ชื่ออะไรกันบ้างก็ลองดูเอานะคะป้าพรก็ไม่ค่อยรู้หรอกเพราะว่าไม่ค่อยถนัดเรื่อง ต้นไม้นี่สักเท่าไหร่นะคะคุณผู้ชม
เมื่อก่อนดังมาแล้วก็หาย
อ่ะ
แล้วก็มากลับมาอีก
โอ้สวยมากเลย โอ้ยใบนี่
อันนี้แพงป้า
ใหญ่กว่าหน้าเลย
อันนี้หลายพันชายชนอ่ะ ราคาครึ่งหมื่น
สวยๆทั้งนั้นเลยค่ะคุณผู้ชม เห็นไหมคะ
เป็นสีเลย
คุณผู้ชม
มันโพสต์ขายคนสีประจำไม่เอา
อันนี้กระแสมากเลยค่ะชายชนนะคะ สวยมากราคาขออุบไว้ก่อนนะคะ ราคาขออุบราคาขออุบเพราะว่าก็ถ้าเกิดใครกำลัง นิยมไม้ใบด่างรู้อยู่นะคะว่าชายชนจะราคาประมาณไหนเดากันเองนะคะคุณผู้ชม ให้เดากันเอง นี่ เยอะมากเยอะมาก ดูไปเพลินๆนะคะคุณผู้ชม กวนอูค่ะงากวนอู ใครชอบรู้สึกว่าประพลว่ามันต้องเพลินแน่เลยชมคลิปนี้ สวยๆทั้งนั้น
อันนี้ก็น่ากว่า แยก
สวยๆทั้งนั้นคุณผู้ชม
ซื้อมากระถาง100 อะไร กวักเงินกวักทอง
นี่ฮกหลงค่ะฮกหลงใบสวยๆ ก็โอเคนะคะคุณผู้ชมก็ขอบคุณนะคะคุณผู้ชมที่เข้ามารับชมแล้วก็ติดตามนะคะขอบคุณทุกกำลังใจเลยค่ะทุกคอมเมนต์ทุกไลค์ทุกแชร์ด้วยนะคะ ก็ เอาไว้เจอกับป้าพรคลิปหน้าเพื่อนใหม่เข้ามาอย่าลืมกดติดตามให้ป้าพรด้วยนะคะส่วนเพื่อนเก่าก็ฝากกดไลค์กดแชร์เหมือนเดิมนะคะโอเคค่ะไว้เจอกันค่ะสวัสดีค่ะ